รู้ว่าเป็นใคร มันเดินไปเตะปลั๊กไฟเสียเมื่อหนาว
เฮ้ยกูอัดไปแล้วนะเว้ย
ฮะ
เอออัดไปแล้วเลย
ห้าเฮ้ย
เมื่อไหร่จะเริ่มวะ
เป็นการห้าสี่สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็พวกเราทีม
เอ็ม แซด
W M Z
W M Z
พวกเราทีม อะไรวะที่เขียนในหนัง
สุดา
ไม่ใช่ H W อ๋อสามเก้าจุดจุดหนึ่งหนึ่งอูดฟิล์ม
ครับ
ครับพวกเรา
อูดฟิล์ม
พวกเรา
อูดฟิล์ม
ก็ที่เราได้คะแนนเยอะมาก
อูดอูดอูดฟิล์ม
มีบุญ
ครับแล้วน้องมีแรงบันดาลใจไงให้ทำ
ให้คนตาบอดดูครับ
แรงบันดาลใจ
ใช้สมองตอบเหรอ
เฮ้ยมันออกอากาศ
เรา
ผม
ก็ดูพวกมึงขับ
ผมสงผมสงสารคนตาบอดที่ไม่มีโอกาสจะได้รับชมภาพยนตร์สนุกสนุก
เอาใหม่
พวกเราก็มีบุญยิ่งมากครับที่
คู่นี้คุณใช้สมองไตร่ตรองหรือยังครับ
เรามีบุญยิ่งมากครับที่ได้ทำหนังเรื่องนี้
ครับ เป็นบุญยิ่งครับ
เอาอันนี้ไหนเนี่ย
คัดสักทีดีครับ
เอาใหม่
ลบเลยครับ
สวัสดีครับ พวกเราทีมสามเก้าจุดจุดหนึ่งหนึ่งอูดฟิล์ม
อูดฟิล์ม
ครับอูดฟิล์ม
ครับ พวกเราก็ทำเรื่อง Valentine's Day เป็นผลงานแรกของการแสดงของพวกเขานะครับ แต่ผลผลงานกำกับของผมเป็นเรื่องที่สามก็
แล้วในการทำงานน้องมีอุปสรรคในการทำงานยังไงบ้างครับ
มึงเป็นใครวะ ไม่เอาออกได้ครับไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
มึงชนะได้ไงครับเนี่ย
ตรงนี้ไม่ต้องตัดครับเอาออกไปเลย
ผู้กำกับเราในมุกเยอะ
ก็อุปสรรคในการทำงานก็คือ
เอาแล้ว
เรื่อง acting กับกรอบที่อาจารย์ตั้งไว้ว่า อย่าให้เกินกรอบนี้กรอบนี้
อ้าวมีกรอบด้วยเหรอ
เวลา
ก็
ไม่มีบท
เป็นหนังรักอะครับ เขากำหนดว่าที่เราทำ
ดีมาส่ง
เด็กเรามานั่งให้เก้าอี้เป็นครบ
ที่เรา
มันบอกต้องอยู่ในกรอบนี้กรอบนี้เอ้า
ก็อาจารย์กำหนดว่า ไอ้หนังเรื่องนี้
ของเราครับที่ได้รับการแสดง
หนังเรื่องนี้ก็อาจารย์กำหนดว่าให้เป็นหนังรัก
เออให้มันชัดเจน
เราก็ทำเป็นหนังรัก แต่เป็นหนังรักแต่ไม่เหมือนใครก็เห็นได้ดูหาดูยากนะครับ หนังรักแบบนี้
เหรอกูเห็นอยู่ทั่วตลาดเลยวะ
รัก แห่งสยาม
เป็นตัวอย่างครับ
Valentine's Day เป็นไงครับ นักแสดงนี่นักแสดงนำครับยัตติ
ถึงจะตัวเตี้ยแต่ก็ล่ำ
ตั้งไว้รุ่นครับ เชิญ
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 ออกเชิญออกไปครับเชิญออก
ไปครับ
เชิญออก
เชิญออกครับ
นั่งนั่งนั่งถามดิถามดิ
เอ้าแล้วบอก
คิดยังไงครับ
คิดอะไรครับ
ตอนนี้คุณ
ยังไงถึงมาแสดงยังไงครับ
คิด ตอนนี้คุณมีความมีความรู้สึกยังไงครับ ที่ได้เล่นหนังเรื่องนี้
ผมมีความรู้สึกหิวครับ
หิวอะไร
อยากกินหมู
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย ไม่เกี่ยวอะไร
กูมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้า
ออกเลยป่ะ
ให้โอมเข้าแทนเนี่ย